จากปีที่แล้วผลประกอบการ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่าโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านนะครับ ยังคงรักษา ผลประกอบการเอาไว้ให้มีพยายามที่จะให้มีกำไรที่สุทธิที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยกลยุทธ์นะครับ ในการที่จะ ขยาย สร้างความเติบโตทางธุรกิจนะครับ โดยรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้นะครับ ด้วยผลงานที่มีคุณภาพนะครับ ด้วย การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเป็นระบบ นะครับ
ครึ่งปีที่ผ่านมาเราพิสูจน์แล้วว่า เรามีผลประกอบการเกินครึ่งแล้วประมาณพันล้านก็ครึ่งปีคาดหวังอีกสักพันสองแล้วเราเติบโตอย่างมีคุณภาพด้วยพร้อมกับกำไรสุทธิที่เราทำได้อยู่ที่ในเกณฑ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในอดีตอย่างปีที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติบโตอย่างมีคุณภาพก็คือมี margin มีกำไรที่เหมาะสมไม่ใช่เติบโตเฉพาะทางด้าน revenue เพียงอย่างเดียว คราวนี้ถ้าดูต่อจากนั้นเป็น forward อีกสามปีข้างหน้าถ้าจากปีนี้เราทำได้ สองพันสองร้อย เนี่ยทางผู้บริหารก็ตั้งเป้าที่ challenge ขึ้นมาอีกว่าถ้าเราเติบโตอย่างเงี้ยอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงกลายเป็นว่าอีกสามปีข้างหน้าเราจะไปแตะถึง สามพัน ล้านได้
ครับก็สวัสดี น้องๆทุกคนนะครับทั้ง ที่ มีพนักงานใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ที่อยู่กับ TEKA มานานนะครับ ก็บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ สิบ ปีหลัง สิบ ปีหลังก่อนหน้านี้นะครับเราค่อนข้าง challenge ตัวเองพอสมควรแล้วเรามีการพัฒนาเนี่ยในเรื่องระบบการจัดการด้านคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถือว่าก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ในการทำอาคารสูงเนี่ยเราขยับนะตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ตอนนี้เราจะไปถึง สี่สิบ ห้าสิบ ชั้นละ เรามาดูว่าความสำเร็จเนี่ย จากที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงคอนโดมิเนียมก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้กลยุทธ์ business plan เราเนี่ยเราจะไปที่ non condo ด้วยนะครับก็คือมันจะเป็นโรงเรียนโรงแรมหรือโรงงานแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลด้วยนะครับ
TEKA เราอะร่วมกันสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในเราแล้วก็ได้รับโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะคะในปีนี้มากกว่าที่เราคาดเอาไว้นะคะดังนั้นองค์กรจะเติบโตไปได้อะกำลังพลหรือบุคลากรอะถือเป็น Key Success Factor สำคัญอันนึงเลยที่เราอยากร่วมพัฒนาแล้วก็สร้างบุคลากรเพื่อพร้อมรับการเติบโตขององค์กรต่อไปนะคะ
ก้าวสู่เป้าหมายร่วมกัน ONE TEKA